ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องชิปโตโมนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกราฟลูน่าเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องคริปโตโมนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มาแนะนำหรือมีเจตนาให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาตามวิเคราะห์กราฟ Luna Classic เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เกิดการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากคลิปล่าสุดนะครับที่ได้ลงไว้นะครับ ผมก็ได้วิเคราะห์ลงในคลิปแล้วนะครับว่าราคาจะพุ่งไปชนณจุดไหนนะครับ ก็วันนี้กราฟพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับชนแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ ก็ได้ drop ลงมานะครับอาอาจจะเป็นการตั้งขายนะครับของนักลงทุนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้นะครับ จึงเกิด drop ลงมานะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแท่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ดูกราฟที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแท่งนะครับ มาเป็นแท่งนี้ ก็ในส่วนของราคานะครับ ก็จะวิ่งตามอยู่ในกรอบนี้ครับ ที่ผมได้ตีไว้นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ก็จะวิ่ง นี่นะครับ จะวิ่งชนแล้วก็ ลงมาก่อนนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเพียงแค่วิเคราะห์ตาม กราฟเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่เป็นการวิเคราะห์กราฟนะครับผม เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ก็ในรูปแบบของกราฟนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะคืนนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้อาจจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาเช็คที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ประมาณ สี่หนึ่ง นะครับ เอ้ย ประมาณ สี่สิบ นะครับ ในส่วนของจุดรับนะครับ จุดรับนะครับ อยู่ที่ราคา ตรงนี้นะครับ แนวรับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ สำหรับ แนวรับ ในอนาคตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เกิดถ้าเกิด กราฟทะลุเส้นเหลืองๆนี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้นะครับ มันจะ มั่วๆหน่อยนะครับ <laughs> เส้นก็ขออภัยด้วยครับ ก็สำหรับในส่วนของที่ทำแบบนี้นะครับ เป็นตารางแบบนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ จุดที่กราฟนะครับ ว่ากราฟจะวิ่งไปในจุดไหนนะครับ จะได้มองภาพออกนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ แนวต้านนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ และแนวรับนะครับ อยู่ในกรอบนี้นะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปด นะครับ ครับ ประมาณ สามสิบแปด นี้นะครับ นี่เส้นนี้นะครับ สีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มๆ นี่นะครับ อ่า ประมาณ สามสิบแปด นะครับ กราฟจะทำการวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาชนที่แนว สี่สิบ และลงมาที่แนว สามสิบแปด นะครับ ในส่วนของแนวโน้มนะครับ ถ้าคืนนี้เกิดการทะลุอย่างรุนแรงอีกครั้งและขึ้นมาได้นะครับ เราก็จะมาตีแนวต้านต่อไปนะครับ นี่นะครับ แนวต้านที่หนึ่ง อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สองเจ็ด นะครับ ตีเส้นแดงให้แล้วกัน และแนวต้านต่อไปนะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเกิดการ เกิดแพทเทิร์นของกราฟนะครับ อย่างสวยงาม ณ บริเวณนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะแมทกันลงตัวพอดีเลยนะครับ สำหรับการวิ่งของกราฟนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดทะลุขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ มาเจอแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก นะครับ ตามแพทเทิร์นนะครับ แต่มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่กราฟจะขึ้นมาแบบนี้ ก็จะมีการย่อก่อนนะครับ ในส่วนของประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม วันนี้ครับ กราฟน่าจะยังไม่ทะลุในแนวของราคากรอบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ เพราะในจุดนี้เป็นจุดที่แข็งแรงมากครับ นี่นะครับ เป็นแนวต้านเดิมที่แข็งแรงมาก อันดับแรกที่ผมวิเคราะห์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ชนแนวนี้นะครับ แล้วก็ย่ออาจจะย่อลงมาก่อน แล้วก็เกิดแพทเทิร์นขึ้นไปใหม่นะครับ เกิด sideway นะครับ กราฟทำ sideway ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ ย่อแรงนะครับ ย่อแรงลงมาอยู่ที่ สามแปดเจ็ด เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สามแปด นะครับ ในอนาคตนะครับ ทำไมนะครับ เพราะว่ากราฟ อ่า ต้องลงมาทำ ไซด์เวย์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ต่อไปกราฟก็จะทำแบบนี้อีกนะครับ อีกรอบ นี้นะครับ ก็จะเกิดการพุ่งชนตรงนี้ครับ ชนแนวแล้วก็ย่อลงมาก่อน แล้วก็อาจจะขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ เนี่ย พวกคืนนี้ชนอยู่แล้วครับ อ่า ชนที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ นี่ขึ้นมาชนอยู่แล้ว สำหรับในค่ำคืนนี้ แต่ในส่วนของ ถ้าเกิดกราฟทะลุขึ้นมานะครับ อ่า เราก็จะมองเป็นแพทเทิร์นเหมือนที่ผมได้พูด อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ กราฟก็จะเปลี่ยนแพทเทิร์นนะครับ มาแบบนี้ นี่นะครับ ก็จะมา บรรจบกันพอดีนะครับ กับแนวต้านนะครับ ต้านแรก ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมนะครับ อ่า ในส่วนตัวของผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆกันทุกวันนะครับ สำหรับกราฟของ Luna Classic ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ลงไว้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
As you